ดูสิฟอบผมนั่งทับลูกโป่งได้ด้วยนะ
<laughs> จริงๆด้วย <laughs> อย่าลืมว่ามีอะโถ
ราตรีสวัสดิ์พวกหนูนางฟ้า <laughs>
บิงเธอยังไม่ได้ราตรีสวัสดิ์ทีละตัวเลย
เรียบร้อยแล้วราตรีสวัสดิ์ทุกๆตัวเลย
สวัสดีบิงฉันมันฝรั่งดั้งโด่ง
อะไรเหรอฮะฟอบจะดื่มกล้วยเข้าไปได้ยังไงฮะ
ปับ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 ปิดปับ ปับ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  <laughs> แต่เดินในฐานะผู้ช่วยแต่งตัวขอเชิญเจ้าหญิงพะยะค่ะคุกเข่าลงตรงนี้เลยข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นเจ้าหญิงโคโค่คาปโน
ขอบคุณค่ะผู้ช่วยแต่งตัว
ตามผมบ้างฮะ
<laughs> โอเคโอเค <laughs> คุกเข่าตรงนี้ ข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทมนต
ขอบคุณมากครับผู้ช่วยแต่งตัวฟอบฉันเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทแห่งเหล่าสัตว์ทั้งหลายลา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 
์
เราต้องใช้ต้นไม้แล้วฮะฟอบ
โอ้ ฮึบ อ่ะ
ไม่ใช่แล้วเหรอฮะฟอบคุณไม่ใช่ต้นไม้
ว้าว ฉันรู้สึกเหมือนเป็นต้นไม้มาช่วยกันปลูกฉันทีสิ
แพนโดลงไปดันต้นฟอบกันเลยดีกว่า
โอ้ อ่า ค่อยยังชั่วหน่อย
ตอนนี้เราต้องกบหลุมแล้วเร็วบิง
เราปลูกคุณเสร็จแล้วล่ะฮะฟอบ
โอ้ รู้สึกปลูกได้อบอุ่นดีด้วยนะโอ้ วู้ โอ
รับรองไม่ล้มแน่ฮะเพราะเราขุดหลุมไว้ลึกมากเลยฮะ
้
และเราก็เอาทรายกบไว้แน่นเลย
อ่าใช่
คนขับรถตักกลับมาแล้ว
คุณขับรถขุดก็มา ถ้าไม่มีงวงมันก็ยากนะสิฉันก็มีเรื่องที่ชำนาญนะฉันทำนี่ได้ดูนะ
โอ้แพนโด
ว้าว
เดี๋ยวฉันจะลองบ้าง
ฉันก็เหมือนกัน
ขยับขาให้เร็วขึ้นอีกลองหมุนไปรอบๆด้วยเร็วขึ้นอีก มันต้องหมุนเป็นวงนะ ทำไมนายถึงได้เก่งขนาดนี้นะเรื่องวิ่งวนไปรอบๆเป็นวงกลมน่ะแพนโด
ก็ฉันชำนาญนี่นา
ฟอบ
ฮะ
ฟอบเงาของผมมาเล่นด้วยล่ะ
เหรอ
อ่าเจอแล้ว
อย่าให้เขาหนีไปนะบิง
ดูสิฮะฟอบ
อืม นั่นเงาของฉันนี่ และนั่นเงาของเธอ
<laughs> เขาเลียนแบบท่าของผมด้วย
<laughs> ใช่ พวกเงานี่เลียนแบบได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
สวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋ว
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะ
โอ้ เงาของผมก็สูงเหมือนกัน
วิว
อ่ะ ฮึบ
ฮึบ เงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะ
วี เงาของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกัน วุบ
วุบ
แต่
แทน
วิ่ง
วิ่ง
เว็บ
แวบ
<laughs> มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ เธอเคยวิ่งเล่นไล่จับเงาไหมล่ะ
เย้ คุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะแล้วคุณต้องไล่ผม
เย้
แล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้
ได้ ฉันจะไล่เงาของเธอเอง
<laughs> นายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงา
ฉันต้องจับทันสิ
เอ อ
ตัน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  เฮ้ยจะหนีไปไหนตาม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 
อ้า เอ อ
ตันตันตัน
เร็วเข้าเจ้าอสูรไล่เงา
ตัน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 
หมุนก็ไม่ได้ ของผมไม่หมุนด้วยซ้ำ
เจ๋งไปเลยล่ะ
มันเด้งได้ด้วย
โอ้
เห็นหรือเปล่า
ยอดเลย
เอ้ามันเด้งดึงได้สุดๆไปเลย แถมยังมีตาด้วย
อันนี้แหละเซอร์ไพรส์สุดๆเลย
ดูสิ
โอ้
มันเด้งออกมาด้วย
โอ้
ไหนลองสิว่าของฉันเด้งได้ไหมนะ
โธ
โอ้
โธ
่
่
อันนะของฉันเด้งไม่ได้แต่ว่าหมุนได้นะ
เก่งมาก
นายอยากจะลองเล่นอีกไหมบิง
อืมอืมไม่ เดี๋ยวฉันล้มอีกนะ
ตอนแรกๆใครๆก็ล้มกันได้ทั้งนั้นแหละบิง
ใช่แล้ว
เออฉันก็ล้มนะได้แผลไปทั่วตัวเลยฉันโดนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย
<laughs>
แล้วก็นี่
แพนเดอร์ โอ้เขาก็หาบอลเจอจนได้ฮะ
ใช่ แล้วก็ทำอย่างอื่นอีกอย่างด้วยนะ
อีแหวะโถเอ้ยเจ้าหมานายทำอะไรลงไปเนี่ย
ใครก็ต้องอึหน้าบิง
ไม่ใช่ในสนามสักหน่อย
<laughs> ใช่เราต้องหาถังเก็บอึหมาแล้วเอาไปทิ้งถังนั้นน่าจะมีรูปหมาอยู่นะ
อืม โอ้นั่นไงฮะผมหาเจอแล้วอืม
อาฮ่า อืมอืมอืม
นะ นายเนี่ยก็จริงๆเลยนะเนี่ย
อืม
<laughs> เร็วเข้าเจ้าหมา
อืมอืม
โอ้วแหวะ
โอ้
น่าเกลียดจริงๆเลย
อืม อืมถ้าเธอเลี้ยงหมา นอกจากทำเรื่องสนุกๆแล้วก็ต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย
โอ้แบบนี้คุณจะต้องกลับบ้านไปล้างมือแน่ๆเลยนะฮะฟอบ
ฮึบ <laughs>
จำเอาไว้นะว่าต้องไม่ให้เห็น
อือ
ต้องไม่ได้ยิน จากนั้น จ๊ะเอ๋
<laughs> เอิมต้องไม่ให้เห็น ต้องไม่ให้เห็น ต้องไม่ได้ยิน ต่อ
จ๊ะเอ๋ เห็นไหม แบบนี้แหละถึงจะเจ๋งจริง
ดูสิบิง ต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้ว ฉันทำให้เอง
โอ้ฉันจะลองจะเอ๋ฟอบดูนะ
เอาเลย เรามาจะเอฟลอปพร้อมกัน
อืม บิง โคโค่ อยู่ไหนกันนะ อ๋อ อาพวกนั้นหายไปไหนกันนะ อืม <laughs> จะหายไปไหนได้นะ
จะเอ๋
โอ้โอ้ <laughs> ฉันกระโดดตัวลอยเลย
เราแกล้งคุณได้เลยฟอบตกใจใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตลกมากๆเลยตอนคุณแบบ วู้
<laughs> มาจ๊ะเอ๋กันได้ตกใจมาก ขนาดจิ๊กซอว์ยังกระโดดเลย
ครั้งนี้เจ๋งจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอาอีก เอาอีก
โอ้
บอกสิว่าเจ็บตรงไหน
ตรงนี้
อ่าเธอนี่เข้มแข็งจริงๆเลยนะ
ฉันรู้
เออชาลี ฉันจะต้องฟังเสียงนะ
อืม
อืม
ต่อไปก็ต้องวัดไข้สักหน่อยนะ เออ
โอ๊ย บิง
ขอโทษที
อุ๊ย ระวังนิ้วโคโค่หน่อยนะบิง
ได้ฮะ อ่า เออ เออสี่โมงแล้วเหรอ
<laughs> นั่นมันเวลาหรอกบิง
<laughs> อย่านะชาลีนั่นเอาไว้เคาะหัวเข่าตั้งหากนี่ เออ อืม เอ้าพูดว่าดึง
ดึง ดึง
ดีแสดงว่าดีขึ้นแล้วล่ะนะ เราจะกินสมูทตี้กันเหรอ
ใช่ เรามาทำสมูทตี้กันเถอะ
ปวดแรงสุดได้ไหมฮะ
ได้ เราก็แค่ต้องปอกเปลือกกล้วยให้เรียบร้อย แล้วเอาใส่ในเครื่อง เติมนมลงไปให้เต็ม และเริ่มปั่นด้วยความเร็วต่ำก่อน จากนั้นค่อย
ปวดแรงสุดๆเลย
ใช่แล้ว
แหวะดูเละๆจัง
น่ากิน
เติมนมละฮะ
ใช่
โอ้ไม่มันกระชอกมา
เร็ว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 
ผมทำได้แล้ว
มีกล้วยแล้ว
ฮะ
นมล่ะ
ฮะเร่งเร็วสุดได้หรือยังฮะ
ปั่นช้าๆทำให้ไม่ติดเป็นก้อนถ้ามันเป็นก้อนจะเป็นยังไงรู้ไหมเบรนด้าก็จะ เอาละบิงพร้อมไหม
ฮะ ฟอบพอไหม
พร้อม โอ้มัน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  บูดูบิบาบาดูบิดูดู บูบูบิบาบาดูบูดูกินกล้วยกัน ดูดิดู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 ดีดาดาดูดีดูดู กินกล้วยกัน
บอลแรงสุดๆได้หรือยังฮะ
อืมยังเป็นก้อนอยู่ ต้องปั่นเบาๆไปก่อนนะ
ไม่งั้นเบนด้าจะ สะเทือนไปหมดเลยล่ะ
<laughs> บิงพร้อมไหม
ครับฟอพอไหม
พร้อม ว้าว
มันมัน
มัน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 
เจอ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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
กินกล้วยกันเจอเจอ
อาชูลาดูลาลา
เจอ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 
ปั๊บกินกล้วยกัน